มาค่ะ เตรียมตัวเอาแม่นๆเลยนะคะ
ลม ไป โอ้ย
โอ้มีลมนะ
โอ้
โอ้ เลข2นะคะ
ตึงตึง
โอเค
โอ้ ยได้บ่เนาะ ฮึบ หัวน่ะ
โอ้เพื่อนอ่านกินตะทางนั่นเว้ย โอ้แสดงว่าลมเราต้องโยนต้านลมนะคะ
โอ้ ไปโยนทางเจ้าละเลี่ยน
เบาๆ
อุ้ย
โอ้
กินยากแท้เนาะ
โอ้
โอ้
ย
สอง
หนึ่ง
แม่น
สอง
สิพี่นักข่อยเด้อ
ตึงสอง คารวะอาจารย์
ยายแปรต้องเร่งทำคะแนนแล้วนะ
เนี่ยแตกแล้วข่อยอาจารย์ข่อยไปไสวะ
โอ
โอ้
้
ย เรียนเจ้าคือลงแม่นแต่ว่าสอง โอ้ยหนึ่งก็บ่ได้กินดอกข่อย ล่มค่ะล่มโอ้ย
มาเรื่อยๆจ้ะ อยู่ที่จังหวะนะจ๊ะ
โอ้ยเดินไปยังเนาะ อ๊บแม่งบ่ถึงข่อย ถ้าตั้งไหนว่าสิปี โอ้ เอา ก็บ่มีความแม่นเลยป้าด
โอ้ยจังหวะนี้ล้มเด้อค่ะ
โอ้โอ้
โอ ย
เอาเบากว่านี้จ้ะ
โอ้
เบากว่านี้อู้
มีเสียวมีเสียวเอาลูกพี่ โอ้ย
มาเรื่อยๆจ้าโอ้โอ้โอ้
เอาจักสั้นก็ได้ตี
ได้หมดค่ะแล้วแต่จะโยน
ลองเบิ่งกันหน้าทั้งเดียน อ้าว
เห็นว่านั่นซิดพี่เขาเห็นอะไรเบื้องนั่น
เบิ่งน้ำสิพีกันนะโอ้ยบ่ได้กินดอก
โอ้ย ไปบ่ถึง
พี่ก็เปลี่ยนไปทั่วละบาดเนี่ย
มืออ่อนแล้วค่ะ
เอาก็สิได้กิน
หลับตาโยนก็ได้นะคะกติกาเราอะไรก็ได้
ตีลังกาโยนก็ไม่ได้ว่าค่ะ
โอ้ยแต่ยืนโยนก็บ่ได้อยู่
โอ้โอ้โด่งๆแบบนี้แหละค่ะแต่ว่า เราเอาลูกไหลเอา
โอ้แรงไปตัวนี้
กะเอาค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ไปจังไหน
โอ้ลมหมดแล้วจ้ะ
มา ฮึบ
แบบไหนฮะแบบไหน
แบบใด แบบใดใจมูเจ้าหาว่ากระเท่าละจังสั้นจังเซ่
โอ
หนึ่งค่ะ
้
คอยกระเท่าอีหลีแหละ
ฮึบ
โหอยู่ว่าเจ้าของเขาแต่อย่าตอกย้ำได้บ่
โอ้ดีๆค่ะเอาเบาๆ
โอ้ย
อีกนิดเดียว
นั่งไปไหนคะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เท่าไหร่คะ
สองค่ะ
เอากระสวงตัวเลขสวงเจ้าเดียวหาด
หนึ่ง สองตึงตึงคารวะท่านอาจารย์
ปั๊ม
อย่าทำให้อาจารย์ผิดหวังมา
ค่ะ
โอ้ยกินยากแต่นอบัด
มันเนี่ย
เอาข่อยกะว่าข่อยสิกินซี่ได้เรียน
ปุ้ย
แน่นอนแต่ว่า
เจ้ากินสองกินหนึ่งให้มันได้ก่อนถอยยายแปะ
โอ้ย
ข่อยสิกินซี่นี่แม่
เฮ้ย
สีได้บ่
ปุ้ย
สีได้บ่
ยายเลียนแล้วย้อนน้ำได้แม่ย่ำย้อนน่ะแม่ย้อนมึงดู
เจ้
ย้อนด้วยนะย้อนด้วยนะน้องนะสิน้องเห็นไหม
นั่นเห็นไหม
เห็นไหมเธอย้อนแล้วเธอก็ได้จริงๆอ่ะ
สาม โอ้
พี่จะพาย้อน
มา
ย้อนใส่เลยนะน้องโอ้
บอกข่อยบ่ย้อนคือเจ้าว่าหันข่อยย้อนท่านี่ได้แท้
ย
ว้าดได้ย้อนท่าตัวนี้
เอามากันได้ย้อนทายย้อนตัวนี้
ย้อน
ว้าดมาเฮ็ด
เอามาขึ้นตัวอีหยังแท้
โอ้ ย
ว้ายป้าดคือเก่งแท้วะ
ตาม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 
ย้อนได้เลย
หนึ่งสองตามตาม
สาม
โอ้
โอ้
เรียนข่อยบอกว่าย้อนท่านี
ยแล้วสิย้อนกินสิ
อีกนิดเดี่ยวพี่เลียน
เรียน
ฮะ
ไปโอ้ยลมมา
ค่ะ
เอาย้อนโอ้ยได้สองบ่ค่ะ
สอง
หนึ่ง
ใจเย็น
สองถึงคารวะอาจารย์จ้า
โอ้
อาจารย์ต้องภาคภูมิใจ
ไป
ในท่าของยายเป็ด
<laughs>
เดี๋ยว
โอ้ย โอ้
โอ้
วนเอา
เฮ้ย
ตาแต่ละคนนี่โอ้ย
เฮ้ย ฮึบ
ฮึบ นั่นนั่น
เอาว่า
โว้โว้
ถอย
ไป
โอ้
โอ้ย แบบไหนฮะแบบไหน
แบบไหนอะ
อุ้ยเลียน
จึ๊บ เอามาเล็บจึ๊บจึ๊บ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้
สอง
โอ้โห
หนึ่งสองถึงคารวะอาจารย์จ้า
น้องตามให้ทันนะ
ไป
มา
โอ้ยบ่ได้น้ำทาแล้วล่ะ
โอ้
โอ้สาธุรา
สามค่ะ
สาม
จึ๊บ
อุ้ย
ลม เอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ไป โอ้ย
บุ้ยทายย้อนแม่
ไป
อุ้ย
เรียนเจ้าย้อนนั่งไหน
ทายย้อนแม่
มาแล้วเจ้าว่าเจ้าเอาไป
แพงโพด
มัน ว้า
โอ้
ว
ย นุ่มๆก็ไม่หยุด นุ่มๆก็ไม่หยุดนะ
ทายยอดแหมสุดยอดอีหลีเดียวนี่
ตึง
โอ้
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 อุ้ย
ย
เสียดายมากเลยค่ะยายแปร
รั้งเอาไว้
มีเสียว
ไอ้หยุดหยุดโอ้
โอ้ 4-3นะถ้ายายเลี่ยนได้3ได้นี้จบเลยนะยายแปรเอาสี ถ้ายายแปรได้4ก็จบเหมือนกันนะ
เอาสิเอาสิ
กินยากกูเด้อซีนี่
เอาสิ
โอ้ยบ่ฮอดซ้ำ นุ่มไรอ่ะ
โอ้พากันอายกินตาซีเว้ย
อุ้ย
1ค่ะ
ฮะ
โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ3 เท่า
3 ต่อ 3
เร่งสีเร่งสีได้เร่ง3ได้จบเลย
โอ้ ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยไปตัวติดตัวแดนเดี๋ยวรถบัด
ใครจะเป็นผู้ชนะ
อุ้ย อุ้ย
จบหรือเปล่าไม่จบ
อุ้ย
บุ้ยลมมาแรง
ลม
ฝนจะตกหรือเปล่าคะวันนี้
ลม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 ฝนกะสิมา
โอ้โห
เอา
ตอนนี้ ลมมาแรงมากเลยนะคะเราโยนค่อยๆน้องก็มาแรงเราต้อง ทำสมาธิแล้วเรามี
พระอาจารย์เป็นที่ยึดเหนี่ยวแห่งกบาล
ผู้ที่ โอเคค่ะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเนาะ
ก็กินยากแทนสุดท้ายนี่
ปกติเราก็ไม่มีสมอง ฮบ โอ้ยเป็นกับบ้านหยังนอเรียนเลย
ลูกเดียวนี่กินยากอีหลี
จอด
1ค่ะ
ตั้ม หากินไกลๆเอาดอก
ว่าแม่ลูกฟุกบ่เนาะ
มันกับบ่แน่
โอ้ย
โอ้ย
เสียวเสียว
โอ้แรงไป
จอดก็ไม่จอดให้พี่ จอดหน่อยสิ
โอ้ยโยนมาถือเลขสี่จักเทีย
จอดได้ต่อโอ้ย
หัวสักหัวขวมอยู่น้ำซีนี่ได้เด้อ
เออ เพื่อสิอ่านกินสี่โอ
โอ้
โอ้ยได้ห้นึ่งอยู่ค่ะ
ไล่ๆกันมาแล้วบาดนี้เฮา
ปา
หนึ่งค่ะตึงตึงค่ะ
ด อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ปัดโทปัดโท อย่าทำให้อาจารย์ผิดหวังนะ
ข่อยว่า
โอ้
โอ้
ยายแปรเหลือดอกเดียว แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะถ้ายายเลี่ยนได้มากกว่า
โอ้ ย
ขออนุญาตกำปั้นฟาดไข่นะ
2
ฮบ โอ้ยบ่จบบ่จบ
โอ้ย
ได้หรือเปล่าลูกนี้
โอ้ยจอดจอดดีๆจอดแล้ว
เยี่ยม
เดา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 โอเคค่ะยายแปรครั้งที่1เริ่มเลยจ้า
ตำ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  มา มา อาจารย์มาทั้งสี่มาหน่อยสิ
ดาดาดา
ตาตาเดวเดวละเดวเดวเดวมามามา 500มาพันมา
ดาดา พัน 500
500มาพันมามาแล้ว50 บาท
50 บาทจ้า
อุ้ยบ่หมานเถอะเนาะอาจารย์เอ้ย
ยายเลี่ยนมีโอกาสครั้งเดียวนะคะมาเลยจ้
จ้า
ว้าย
า
ไป
เดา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 
ว้ายไม่ไม่ไม่ มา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 เรียนมาแล้วเรียนมาแล้ว
20 บาท
จ้ายายแป มีโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าไม่ได้กรรมการกินเรียบ
เป็นสีขั้นขั้นมือว่ะมันต้องได้เรียน
เดา
มาแม่เรียนเรียน
เดา
เดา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 พันพันห้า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 พันห้าพันห้า50 บาทได้ทำนั่นแหละค่ะ